สวัสดีแคปชั่น แฟนเก่าก็ดีนะ ดีที่เลิกอะที่มองเธอกับเขาวันนี้ไม่ใช่ว่ายังอะไร ก็แค่ตกใจอะเธอเอาตัวอะไรมาควง ของเก่าถ้ามันดีมันคงไม่เก่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเสือ ถ้ายังโดนเหยื่อเด็ดหญ้าให้แดก หลงตัวเองเป็นเรื่องปกติ หลงเธอนะสิเป็นเรื่องพิเศษ โทรศัพท์ไม่มีตังค์ยังดีกว่าอยู่ลำพังโดยไม่มีใคร ไม่ได้เกิดมามีทุกสิ่ง แต่โชคดีจริงๆที่ทุกวันนี้ยังมีเธอ ดีก็ได้ร้ายก็เป็น แฟนเก่าอ่ะวันนี้ไม่ต้องเรียกร้อง ก็สันดานมันฟ้องจะเรียกร้องอะไร คบกับเรามาถึงจะไม่มีเงินเปย์แต่จะไม่เทแน่นอน อาการไออะเกิดจากไวรัส แต่อาการรักอะเกิดจากเธอ กินเหล้ามันขม กินขนมห้องเราเปล่า ใส่ใจได้แค่มอง ใส่ทองได้ทั้งใจ เพราะยังรู้สึกเลยยังเจ็บ เพราะยังไม่เข็ดเลยยังไหว แสนดีชนะค่ะ แสนบาทชนะใจ แสนห้าก็ไม่มี แสนดีก็ไม่ใช่ ไม่อยากคบใครแล้วอ่ะ ไม่อยากเอาใจไปผูกกับตีนใครอ่ะ แล้วก็ไม่อยากทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว เป็นผู้หญิงง่ายๆ คอเฟซก็ได้ คอไลน์ก็ดี ท่านว่าหน้าหนาแต่ถ้านั่งหาวอ่ะคือง่วง <laughs> แสนดีอ่ะคือกู ใครๆก็รู้มึงมันเลว จะอ่อยจนกว่าเธอจะสนใจ จะไม่ไปไหนจนกว่าเธอจะสมยอม <laughs> ชอบอะคือถูกใจในข้อดี แต่รักอะคือยินดีรับข้อเสีย ทุกอย่างอะมันอยู่ที่ใจ ใจใครใจมันอะไม่รักก็เรื่องของมึง คิดถึงอะเรื่องของกู อยากอ่านหนังสือสอบ แต่ถ้าเธอรอเราตอบ หนังสือสอบค่อยอ่านก็ได้ <laughs> ถึงเบ้าหน้าเราจะไม่ค่อยดี แต่เราการันตีที่ใจนะ ตอนนี้เศร้า ค่าเหล้าใครจ่าย มีอะไรไม่สบายใจเล่าได้นะเหล้าน้ำแข็งโซดาค่ะ เจ็บป่วยอะให้ไปหาหมอ แต่ถ้าเจ็บจากคนไม่รู้จักพอ ให้มาหาเรา ถ้าท้ออะให้มองขึ้นไปบนฟ้า แต่ถ้าอ่อนล้าให้มองมาที่หน้าเรา อุ้ย ก็ชอบนะ แต่คือเหนื่อยแล้ว เหนื่อยที่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เจอหน้ายังไม่สนิท ต้องใกล้ชิดเลยป่ะ ใครทิ้งกูในวันที่กูหมด มันจะไม่มีบทในวันที่กูมี ถ้าเลวและได้ครอบครองก็จะยอมโดนมองว่าเป็นตัวร้าย ถึงกูจะร้าย กูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่า จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ อะไรเพลงสมัยไหน จบแย่ค่ะ